อืม เรือมาแล้วนี่ครับ นี่เรือไทยสมาย เรือไทยสมายครับนี่ครับเรือไฟฟ้า วันนี้เราจะขึ้นเรือไฟฟ้านะครับ เราขึ้นเป็นครั้งแรก อืม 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 ครับสวัสดีครับ ครับมาตอนนี้เรามาอยู่ที่เอ่อท่าเรือ ท่าเรือปิ่นเกล้านะครับ เดี๋ยวเราจะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปที่ท่าเรือปิ่นเกล้าท่าเรือปิ่นเกล้าทำใหม่แล้วเสร็จแล้วครับ อืม ไปทางไหนเอ่ย อืม นี่ครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูหน่อย เป็นไงบ้าง วันนี้พานั่งเรือนะครับ นี่ท่าเรือปิ่นเกล้า ท่าใหม่
เลยนะทรายตี
โอ้นี่ครับ ท่าเรือพระปิ่นเกล้าครับนี่ครับ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปด้านในกันนะครับ อืม โอเคเดี๋ยวเราไปถามเรือก่อนนะ อืม นี่ครับตอนนี้เราเอ่อ จะนั่งเรือไปแล้วครับนี่เราอยู่ที่ท่าเรือพระปิ่นเกล้าครับ นี่ นี่สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าครับ เดี๋ยวจะลงเรือกัน โอ้ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปเรือ เรือไฟฟ้านะครับ เรือสมาย เรือมาแล้ว
เก้าโมงสี่ห้า
อืมดูสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าสวยงามมากครับ อืม นี่ครับเรือจะมาแล้วโอ้นี่ครับเรือ เนี่ยวันนี้เราตีตั๋วเรือนี้ไปนะครับ นี่เรือ อืม เรือมาแล้วนี่ครับ นี่เรือไทยสมาย เรือไทยสมายครับนี่ครับเรือไฟฟ้า วันนี้เราจะขึ้นเรือไฟฟ้านะครับ เราขึ้นเป็นครั้งแรก อืม อืม ครับเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันครับ ครับตอนนี้เราเข้ามานั่งใน เรือ เรือสมายนะครับเรือไฟฟ้านะครับ นี่โอ้เสียงดังมาก เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ ท่าพานนกครับท่าเรือพานนก อืม เออ บรรยากาศ นี่ท่าเรือพานนกครับ ดู อืม นี่ครับบรรยากาศภายในเรือครับ นั่งแพเย็นสบาย อืม ก็ดูเก็บบรรยากาศในเรือไปนะครับนี่วันนี้เป็นครั้งแรกครับเรานั่งในเรือ เรือสมายนะเรือไฟฟ้านะครับ ก็ออกแล้วนะครับ ออกจากท่าพนกท่าวังหลังแล้วครับ นะครับ อืม โอ้ เสียงเรือดังมาก อืม นี่ครับ เจ้าหน้าที่จะเรียกแล้วว่าท่าเตียน ท่าเตียนมีขึ้นไหม ท่าต่อไปท่าเตียน ตรงข้ามเราเนอะเป็นวัดระฆัง ก็บรรยากาศก็ แปลกดีนะครับ แต่ก็นั่งสบาย นั่งสบายนะครับ อืม ด้านนู้นข้างหน้านู้นเป็นวัดระฆังครับ วัดระฆัง อืม นี่บรรยากาศภายในเรือนะครับ นี่บรรยากาศภายในเรือครับ นั่งแบบสบายๆนะครับ โล่งๆ แอร์เย็นสบายก็ได้เป็นอารมณ์ อารมณ์ที่แปลกไป เหมือนกับเรือด่วนทั่วๆไปนะครับ นี่ นะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นหลวงพ่อโตครับ สาธุ สาธุ ไหว้พระ เดี๋ยวเรานั่งดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ มุมมองก็จะแตกต่างจากเรือ ที่เป็นสองชั้นนะครับ ถ้าคนชอบวิวชอบอะไรก็ ไปนั่งเรือสองชั้นนะ เออ เออ ก็ชมบรรยากาศ ด้านนอก ตรงข้ามนี่ก็จะเป็น สโมสรทหารเรือเนาะ อืม อืม ครับ อาจจะเห็นไม่ค่อย อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด อืม อันนี้เป็นหอประชุมกองทัพเรือเนาะเนี่ยหอประชุมกองทัพเรือดู อืม อันนี้เป็นมุมมองนะครับ มุมมองภายในเรือสมายโบ๊ทนะครับ อืมมีเรือผ่านไปผ่านมาครับเออ ก็เป็นบรรยากาศใหม่ๆนะครับ เออช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำพามานั่งเรือครับวันนี้ อืม อืมนู่นข้างหน้านู้นก็มีเรือไฟฟ้าอีกลำวิ่งผ่าน นะครับเป็นวิวที่ดูก็สวยงามดีครับนี่ครับบรรยากาศของเรือนะครับ อืมดูเรือวิ่งเยอะแยะเลย <laughs> อืม ก็จะไม่เหมือนไม่เหมือน เอ่อเรือที่เป็นขึ้นไปชมวิวด้านบนเป็นเรือสองชั้นนะ เออ นี่อันนี้ก็ด้านหน้าก็จะไปถึงวัดอรุณ
ไม่ ไม่ไปท่าราชินีอะ ฝั่งนู้นน่ะพ่อ
นี่ครับด้านหน้าเราก็เป็นพระปรางวัดอรุณนะครับนะครับ ก็จะเป็นมุมมองที่สวยดีครับ อันนี้ก็จะผ่านผ่านตรงอะไรนะป้อม ป้อมพระยาวิชัยประสิทธิ์ ป้อม ป้อมวิชัยเยนนะเดิมชื่อป้อมวิชัยเยนนะครับ เอ่ออันนี้เป็นเป็นปากคลองนะครับเรือท่องเที่ยว เข้าไป แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น วัดกัลยาครับ วัดกัลยา โอ้นี่อันนี้มีเรือวิ่งผ่านแล้วครับนี่เรือวิ่งผ่านอีกลำหนึ่ง ครับ อืม เรือ MINE Smart Ferry ครับ นี่อันนี้เป็น โบสถ์วัดกัลยาครับเนี่ยวัดกัลยาณมิตรนะครับ อืม ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เออตอนนี้ก็ด้านหน้าเราก็จะเป็นเป็นวัดซันตาครูซเนาะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น เอ่อวัดประยูร วัดประยูร
ไปยุไปยุ
วัดประยุรวงศาวาสนะครับ เนี่ยบรรยากาศภายในเรือ อืม มันก็จะเป็นมุมมองที่แปลกตา นะ อันนี้เป็นประตูเนี่ยประตูเลื่อน อืม อืมเห็นเจดีย์วัดประยูร อันนี้ก็จะเป็นสะพานพุทธนะครับเนี่ยเราลอดใต้สะพานพุทธครับเนี่ย เนี่ย นี่สะพานพระพุทธยอดฟ้า อันนี้เป็นสะพานพระปกเกล้าครับเนี่ยสะพานพระปกเกล้า อืมก็จะเป็นมุมมองที่ดูแปลกๆหน่อยนะ นะครับ มุมมอง ไทยสมายครับ เนี่ยเนี่ยบรรยากาศภายในเรือ จริงๆก็นั่งสบายนะครับมีแอร์เย็นสบาย แต่เราจะไม่ลุก ไม่ลุกเดินไป <laughs> เออเกรงใจเขานะครับ อืม ไปดู เดี๋ยวไปถาม เดี๋ยวเราจะลงแล้ว นี่ครับเราถึงแล้วเดี๋ยวเราจะมาขึ้น ที่ท่านี้นะครับ ท่าเรือราชวงศ์ครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนี่ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นแล้ว นี่ครับท่าเรือราชวงศ์ครับ อืม นี่ครับบายบายเดี๋ยวเรา ครับนี่เราขึ้นมาแล้วนี่ครับ นี่เรือสมาย ไมสมาร์ทนะครับ ไมสมาร์ทที่เรานั่งมาเมื่อกี้นี่ครับ นี่ ไมสมาร์ท นะครับ อืม นี่เรือไมสมาร์ทไปแล้วเมื่อกี้ที่เรานั่งมานะครับ เนี่ยไปแล้ว bye bye ไมสมาร์ท นี่ครับ ไปแล้ว นี่ท่าราชวงศ์ครับ เดี๋ยวเราขึ้นท่าราชวงศ์ ขึ้นมาบนท่าแล้ว ครับโอ้ นี่อันนี้มีงานก่อสร้างอะไรนะครับโอ้โหดูรถเรือบรรจันทร์นี่ใหญ่มากครับ เรือบรรจันทร์นี่ใหญ่มากเลย นี่ครับ โอ้ย ไม่รู้มีงานก่อสร้างอะไร ครับ นี่เราขึ้นมาที่ท่าเรือราชวงศ์แล้วนะครับ นะ ไปครับ เดี๋ยวเราก็ จะขึ้นมาปิดคลิป ที่ท่าเรือราชวงศ์นี่นะครับ อืม มีเรือเข้ามา นี่ดูบรรยากาศก่อนครับนี่ครับ ท่าเรือราชวงศ์ ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้เรานั่งเรือมาจาก ที่ท่าเรือพระปิ่นเกล้าครับ เป็นเรือไทยสมายนะครับ เป็นเรือไฟฟ้า ก็เป็นบรรยากาศแปลกๆดี ครับ ก็ได้บรรยากาศใหม่ๆ เป็นอารมณ์ใหม่ๆนี่ครับ เดี๋ยวเราดูเรือเรือเข้าท่า อีกสักลำหนึ่ง นี่ครับ อันนี้เป็นเรือธงส้มนะครับนี่ เข้าท่ามาแล้ว นี่ เรือธงส้มเข้ามาแล้ว นี่อันนี้ถ้าใครจะไปที่ นนทบุรี ท่าช้างท่าเตียนนี่ครับ โอ้ดูผู้โดยสารเต็มเลยนะครับ อืม โอ้ผู้โดยสารเต็มเลยนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยครับนี่ครับ อืม เดี๋ยวเก็บบรรยากาศนี้ก่อน <laughs> ชมบรรยากาศนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปิดนะครับ นี่มีผู้โดยสารขึ้นเนี่ยเรือออกแล้ว นะครับ เรือจะออกแล้วเนี่ยอันนี้เป็นเรือธงส้มนะครับนี่ จะวิ่งไปถึงท่าน้ำนนทบุรีครับ ครับไปแล้ว ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ นั่งเรือไฟฟ้ามานะครับมาขึ้นที่ท่าน้ำราชวงศ์ นะครับ แอดมินขอปิดคลิป ไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ครับถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องของเราด้วยนะครับนะครับช่องเรือกับป้าพาถ่ายทำ นี่ครับอันนี้เป็นเรือข้ามฟาก เรือข้ามฟากมาจากฝั่งนู้นนะครับ นี่ เรือข้ามฟากวิ่งมา นี่ครับจะเข้าท่า นะครับก็ปิดคลิปไว้ประมาณนี้นะครับ ชอบก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำนะครับ แล้วไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ อืม